สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
หนูใบเตยคนอุดรค่ะ
ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อย
มินตาสาวลูกติดจ้า
ครับมื้อนี้อยู่กับหลานน้อยอีกแล้ว หลานน้อยเลิกเรียนมาหาปู่อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> พอดีมื้อนี้บ่ทันถ่ายคลิปหยังก็เลยอ่ะหลานน้อยมาจับโทรศัพท์มาถ่ายปั๊บเลย <laughs> วันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันอังคาร
วันอังคารเหรอ
วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2566
โอ้เป็นไงแวะมาหาปู่คิดถึงปู่เฉยๆใช่ไหม
คิดถึงปู่แล้วก็มาตากแอร์ด้วย
โอ้มาตากแอร์ <laughs> มาตากแอร์มันร้อนใช่ไหม
<laughs> ใช่มันร้อนมากมาก
หลานว่าจะมาตากแอร์ปู่ว่าสิพาหลานไปเบิ่งกบเบิ่งปลาอยู่อยากดูไหมล่ะ
อยากดู
ไปก่อนเลยไหม
<laughs> ไปเกิดเลย
แล้วค่อยกลับเข้ามานี่เนาะ
ใช่
โอเคไปเราไปดูกบกัน
ไปเลย
ไปละพาใบเตยมาเบิ่งตอน้นี้บักหอยมันไข่แล้วเนี่ย
โอ ทำไมมันไข่แบบนี้อ่ะ
มันมีไข่สะบักอีโจกไข่วันละหลายเด้เห็นไหม
อันนี้ปลาดุเหรอ
นี่ปลาดุก
ปลาดุถ้าเอามือจุ่มไปมันก็จะงับงับงับ
เอาลองดู
<laughs>
จุ่มลึกๆมาไหม
มา <laughs>
<laughs> ดิกดักดิกดักไหม <laughs>
มันสนุกดี
ตอนนี้กบใหญ่ออกมาไหม
เราไม่รู้
ก็ไม่ค่อยออกมา
อยู่ที่โรงเรียนหนูก็มีกบนะมันจะเป็นบ่อเล็กๆ
ก็ยังโดด ตอนนั้นมันกบเล็ก
อันนี้
แต่ก็โตพอสมควรอันนี้หอยเยอะไหมเนี่ย
ไข่หอย หอยเยอะมาก
หอยดูหอยสิ
อุ้ยปู
มันเซิงกันแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
ม
มันกำลังัจะ
นมีไข่แล้วนั่นเห็นไหมนี่
ไหน
มันออกไข่แล้วนั่น
เหรอ
มีไข่แล้วเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วตอนนี้เป็นหอยโอ้เป็นกบ
กบเล็ก
ตัวเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะเนี่ย
ไม่ใช่หอย ก็ไม่เล็กนะ
ปู่จะทำความสะอาดให้มันแล้วก็จะทำที่ให้อาหารมันใหม่เอาโฟมมาใส่อาหารให้มันใหม่เอาบ่อลงในน้ำโดยตรงมันเหม็นเร็วเปลี่ยนวันต่อวันนะครับ
ปู่แล้วอันนี้มันคืออะไร
ไหนก็มันก็ดูดดากกันเฉยๆนี่มันไม่ได้ฟิชเจอริงกันมันก็จับกันไปตามภาษาของมัน
มัน ไอตัวเล็กนี่มันเป็นอะไรอะเป็นตัวผู้
ก็ไม่รู้
เนาะ
มันต้องดูตูดมันถ้าตัวในตูดขาวๆเป็นตัวผู้ตัวในตูดดำๆมันเป็นตัวแม่
ดำๆตัวเมีย
ตัวเมีย พอแล้วปะ
มันดูหอย หอยหอยหอย โหตัวใหญ่มากเลยไอตัวเนี้ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
มันคู่ละ30 บาทด้วยนี่
ดูสิ
ฮะไหน
ดูสิ
<laughs>
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ถ้าก้อยนี่ กินอันนั้นไหมเนี่ย
น่าจะอร่อย <laughs> แต่หนูเป็นคนไม่กินก้อย
เฮ้ย มันมาไหม
มา ดุกดิกดุกดิกกันเลย <laughs> สองบ่อนี้บ่อละเท่าไหร่อ่ะบ่อละกี่ตัว
บ่อละ100 ตัว
อ๋อ100ตัวเหรอ
บ่อละ100ตัว
หนูจะเอาจูงไปสองมือ
ถ้าลึกๆยังคันเลยล่ะมันกัด คันไหม
ไม่คันนะ
มันไม่มันแสดงว่ามันมาไม่เยอะใช่ไหม
เราต้องให้สัญญาณมันก่อน สัญญาณกระดิกมือ
บ่อนั้นมันจะมาดี
<laughs> มาดีเหรอ
ลองดูสิ
มันชอบอยู่ลึกๆเหรอ
ใช่
จุบๆให้ตรงนี้ด้วย มาไหมเนี่ย
มาไหม มันตอดมือไหม
ตอดอยู่นิดนึง มันไม่ค่อยตอดเยอะอะ <laughs>
<laughs>
อันนี้ใบอะไร
ใบ น้ำเฉวยหรือป่าช้าเหงา
ปลาสร้างเหงา
กิน ลดเบาหวาน
โรคเบาหวาน
ลดน้ำตาล
แต่ว่ามันขมใช่ไหม
ขมมาก
ขมมากต้องเอาไปผสมน้ำเหรอ
ไม่ผสมเลยกินเลย กินแบบขมๆเนี่ย
กินแบบสดๆไม่ต้องล้างเหรอ
ใช่ ไม่ต้องล้างกินได้เลย ก็ล้างล้างหน่อยก็ดีเอาไปต้มก็ได้ หนูชอบดูอะไรที่สุด
ชอบดูปลาดุก <laughs> แล้วก็กบด้วย
มันบางตัวเกือบเท่าแขนหนูแล้วนะ
ปลาดุกนะ
อ่าบางตัวก็เท่านี่
<laughs> ไก่
<laughs> ก็เหมือนคนแหละคน ตัวไหนที่ไม่ชอบกินอาหารมันก็ โตช้า
เพื่อนหนู ก็เหมือนกัน
อ่า
เพื่อนหนูเขาตัวเล็กเท่าเขาเนี่ย
เว้ยมันเป็น
เท่านี้
คนพิเศษไหมเนี่ย เหรอ
น่าจะใช่มันมีคนตัวเตี้ยอยู่2 คนแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเขาลาออกไปแล้วอีกคนหนึ่ง
อ๋อเข้าเท่าเขาหนูเลยเหรออยู่ป.3นี่เหรอ
ใช่เอ๊ะอยู่ป.2
ป.2
แต่ตอนป.2หนูก็คิดอยู่เอ้าแต่ถ้าขึ้นป.4จะใส่ชุดเนตรนารียังไง
เออ
ขนาดชุดนักเรียนยังหลวมแล้ว
<laughs> เพราะว่าเขาไม่ตัดชุดเล็กขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้เขาใส่ชุดตุ๊กตา
ใช่ ชุด
ไปเข้าแอร์ก่อนไหมเนี่ย
ล้างมือก่อน ล้างมือล้างมือล้างมือ
พ่อมาส่งพาหลานมาตากแอร์ครับ ฮะ เป็นไงบ้าง ฮ้อนบ่ เป็นไงเฮ็ดงานเมื่อยบ่ม่วนบ่เมื่อยหรือม่วน ม่วนบ่ เฮ็ดงานเรื่องละม่วน โอเค <laughs> อ่ะไปตากแอร์ไปตากแอร์ก่อนค่อยกลับ
ทำไมหาลอง
พาหลานไปหาหอยมาแล้วเป็นยังไงบ้างชอบอะไรก่อนนะ
ชอบปลาดุก
มันชอบมันตรงไหน
ชอบมันตรงที่มันงับงับมือมันสนุกมันจะกระตี้มือดี
จักรจี้เลยดิ <laughs> ตาเลี้ยงอะไรบ้าง
ตอนเลี้ยงแค่ปลาหางนกยูงแล้วก็ไก่แล้วก็
ปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูงมีเยอะไหม
เยอะมีประมาณ
20
4-5 บ่อ
4-5 บ่อเลยเหรอ
ใช่
ขายเลี้ยงขายหรือว่าเลี้ยงอะไร
เลี้ยงเฉยๆหน่อย
เว้ย
อืม
เอางั้นปู่ซื้อปู่ช่วยซื้อดีไหม ปู่จะเอามากิน เอาปลาหางนกยูงเนี่ยมากินลูกน้ำในอ่างหอย พรุ่งนี้มาส่งปู่นะ ปู่ จะซื้อ
แต่หนูต้องไปถามตาก่อน ว่าจะได้ไหม
เออก็ไปถามถ้าว่าจะขายแล้ว ตอนเช้าที่จะมาโรงเรียนเนี่ยเอามาส่งปู่100 บาทนะ
เอากี่ตัว
ก็ซื้อ100 บาทแล้วแต่จะตักให้เท่าไหร่แล้วแต่จะเอาให้เท่าไหร่
ถ้างั้นตักให้หมดบ่อเลย
อ๋อก็แล้วแต่ก็ปู่ก็จะมาใส่บ่อหอยบ่อหอยบ่อหอยให้มันกิน ตะไคร่น้ำกินลูกน้ำนะ
กินน้ำกินลูกน้ำลูกยุงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่หางนกยุง
อ๋อมันกินลูกยุงเป็นอาหารเหรอ
มันกินลูกน้ำ
ลูกน้ำลูกน้ำ
ใช่ลูกน้ำที่มันเป็นยุงลายนะ โอเคนะอย่าลืมเด้อ แล้วค่อยมาเอาตังค์กับปู่เพราะว่าหนูไม่มั่นใจว่า ตาจะขายไหมใช่ไหม
ใช่ ก็มีตั้ง
<laughs>
4-5 บ่อมีปลาดุกด้วย1 บ่อนะ
เอาปลาดุกเยอะไหม
ก็ประมาณก็หนูก็ไม่รู้
กี่ร้อย
หนูไม่ค่อยได้ไปนับเพราะว่า
โอ้ไม่ถามตาเลยว่าตาเลี้ยงซื้อมาเลี้ยงกี่ตัว
ตาไม่ไปดู
บ่าตัวใหญ่ยัง
เลย ตาไม่ให้หนูไปดูเลย
อ๋อกลัวยุงกัดบ่
ใช่แล้วก็มันก็สกปรกมากด้วย
อ๋อมันสกปรกหน่อย เอาว่า เอาหางนกยุงนะใส่ถุง ใส่น้ำด้วยหรือว่าใส่ขวดใหญ่ๆก็ได้เนาะ เอามาแล้ว ปู่บอกว่า100นะ
100เอากี่ตัวก็ได้
ก็ตามร้อยนั่นแหละคิดว่าขนาดไหนที่มันพอดีกับเงินร้อยนะ
ตัวละบาท
ฮะ
ตัวละบาท
ก็แล้วแต่ <laughs> ปู่ก็ไม่เคยซื้อ
<laughs>
<laughs> จ้า
ว่าหางนกยูงมันมีแต่สีดำนะ
อืมสีดำเหรอ
สีดำ
อันนี้ก็สีดำแหละ
แล้วก็มีสีพวกสี มีไอ้พวกปลาทองเลย
อ่า
ปลาทองแต่ว่ามันเป็นหางนกยูงอะไรตัวเล็ก
บ่า หางนกยูงตัวทองตัวป่องๆนี่บ่
ๆมันไม่ป่อง
ไว้สวยงามใช่ไหมอันนี้ปู่จะไม่เลี้ยงสวยงามปู่เอาไว้แต่กินลูกกินไอ้ลูกน้ำเออได้เลย
มันไม่สวยงาม
ก็ปู่ก็จะมาเลี้ยงไว้ต่างหากแล้วก็ตักค่อยค่อยตักไปใส่บ่อหอย
บอกหอย
เออ
กบมันกินปลาไหม
กบโอ้ยมันชอบกบมันกินปลา ขี้ปลามันก็กิน
โอ้โห
<laughs> ปลามันก็กินขี้หอยเหมือนกัน ก็วันเอาไปลงเอ้ยกิน อร่อยมาก มันบอกว่าปลาดุกกินขี้หอย
แล้วหอยก็กินขี้หนูเหรอ
หอยมันกินมันกินใบไม้
เอากินใบไม้
กินใบไม้กับกินหัวอาหารปลาดุกนั่นแหละ
หัวอาหารปลาดุก
ใช่ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายแต่กินเยอะ <laughs> โอเค เย็นหรือยัง มาตากแอร์เฉยๆใช่ไหม
เย็นแล้ว มาจากแอร์แล้วก็มาเล่นด้วย
โอ้ มาเล่นก็มาหาปู่น้อย ก็อย่างน้อยๆก็มาอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดี เอางี้ปู่จะให้ตังค์ไปเลยนะ ให้ตังค์ไปซื้อเลยนะ โอเคนะ ถ้าตาไม่ขายก็เป็นว่าปู่ให้หนูนะ ไม่ขายก็ แล้วไป ถ้าขายให้ปู่ก็เอาพรุ่งนี้ก็เอามาส่งปู่นะ อ่ะ
ตอนเช้าหนูไปทางคลองนะ
ไปทางคลอง
ตอน
ไปทางคลองไปทางคลองก็ ออกมาตรงนี้เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอใกล้ๆเนี่ยก็แวบเข้ามาเนี่ย300
ใช่
เมตรนี่
300 เซนติเม
ก็แค่300 จากไฟแดงมานี่ใช่ไหม
ตร ฟ้าแดง
300 เมตรเอง มันไม่ได้ไกลนะ โอเคไหมอันนี้สีดำๆติดอีกแล้ว
มันติดทุกคนอ่ะ
มันหยังสีดำ
ติดทุกคนมันมาจากไหนเขาไม่บอกครู
ๆมันหยัง ฮะแดงหยัง
หรือว่าหนูได้เรียนคอมไหม
เรียน
ใส่หูคอมติ
นี่เลยมัน ขนตัวนี้มันมาจาก
คอม
หูฟังของคอมพิวเตอร์ ห้องคอม เพราะว่ามันพอดีมันเก่าๆแล้วตัวนี้มันก็จะออกมาติด อันนี้ปู่ไม่ให้นะเพราะถ้าให้แล้วปู่หมด <laughs>
เหลือ20ค่ะ
ไปก็ถามตาถ้าตาไม่ขายแล้วก็หนูก็เอาเลย
ตามตา โอเคประมาณนั้นเนาะ
อืม
ฮะ
ถามก่อนถามตาก่อน
ถามตาก่อนนะ
ว่าตาขายไหม
บอกว่าปู่อยากได้นกยูงปู่ขายให้
หนูจะให้
ตาขายให้ปู่มา
แม่ไปถาม เพราะว่าหนูไม่กล้าถามเดี๋ยวโดนดุ
เอา <laughs>
ตาขี้บ่น
โอ้ย <laughs> โอเค เอาดีใจที่หลานมายามกันได้เนาะหลานมาหาก็บ่ได้อยู่ไกลกันนะครับพี่น้องไม่ไกลกันก็มาโรงเรียนก็ผ่านที่มาทางคลองน้ำ ก็มาที่ตรง แยกไฟแดงอยู่แล้ว ไฟแดงจากไฟแดงมาหาเนี่ยก็300เมตรนะครับ300เมตรก็บ่ไกลแล้ว
บอกก็ตอนหนูมาโรงเรียนหนูก็ ไปทางคลองตลอดแล้วหนูก็พาป้าป๋าไปลงชื่อแล้วก็ บางครั้งก็ซื้อปิ้งไก่ของร้านเพื่อนหนูกิน มันก็อร่อย
อยู่บ้านไหน
เพื่อนหนูอยู่แถว แถวที่น้องมีนาอยู่อ่ะเอ้ยนั่นแหละ มีนาเหรอ
มีนา
ไม่ใช่มีนา คนไหนนะ
บ้านอะไร บ้านนาทรายเหรอ นาทรายหรือบ้านเลื่อม
ไอ้ที่แบบ มันจะมีค่ายทหารอ่ะ
อ๋อ
ทหารเสือพระองค์ดำอ่ะ
อ๋อแถวหน้าค่ายเนี่ย
ไม่ใช่นะค่ายมันก็จะมีซอยใช่ไหมอ่ะซอยให้เลี้ยว
อ๋อ อ่า อ่า
ไปมันก็จะเจอบ้านเขาเลย
อ๋ออยู่ตรงนั้น
เขา ขายปิ้งไก่
ปิ้งไก่น้อยหรือปิ้งไก่ใหญ่
ปิ้งไก่น้อย
อ๋อขายปิ้งละเท่าไหร่
ปิ้งละเท่าไหร่ไม่รู้หนูไม่ได้เป็นคนซื้อ
อ่า
<laughs>
แซ่บไหม
แซ่บแต่ว่าเหนียวมากเลย
ห่วย <laughs> โอ้
กินไม่ได้กลืนไม่ได้
อืม
โอเค เอ้าปิดคลิปให้หน่อย
<laughs>
<laughs> เอาเว้าอีสานนะ
สำหรับมื้อนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ